ดีกินอะไร ดีกินติมป่ะ
กินเต็ม
กินติมหมา แม่ช้า ใครป้อนช้า
ช้าอยู่แล้วไม่ทันใจ
ตบมือเตอเวอร์
โวยเลยไหม ใครป้อนช้าโวยเลยเนาะ
ในกระเป๋าละ
ดี ดีจ๋า
ยิ้มดิ
ใหญ่ไหมใหญ่ไหม
ครับมาพูดดิครับก่อน ครับผมครับ
เอ้ ย
ครับไหมเออ
ต้องถูกใจ
ยายยายขอกินหน่อย
อ่ะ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 ช็อกโกแลตอ่ะ
โนโนโน
นั่นแหละบอกแล้วต้องอยากได้จริงๆถึงจะ
ยก
นั่นแหละยกนั่นประหยัดนะลูกถูกใจเนาะ
ยอด
ของยายก็อร่อยเหรอ
ยายก็อร่อย
นะมามามา ของยายก็อร่อยเหรอลูก
อันไหนเลิกกัน โอ้โอ้
เออเออเออกระเป๋ากินไม่ได้นะ
โอ้ดูที่มีอะไรอยากรู้
เอา
ตีไหมเล่าตีไหมเล่า
เจ๊
ตีไหมเล่าฮะ
ช้า
ตีไหมล่ะ ช้า
ทิชชู่ทิชชู่ โอ้ยอันนี้มันเปื้อนมาแล้วเว้ย
อย่าตีอย่าตี
โดนโดนเตะ ไปกินไหม แม่กินหมดโอ้ย
ช้า อ๋อ มาเฟีย มาเฟียตัวเล็ก มัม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 
พอเนาะพอยัง
พอยัง ยากเหอะ ยาย
ต้องหมด